ผมจะบล็อกแฟนใน Fortnite แล้วก็มาดูปฏิกิริยาของเธอกัน โอเค ไปเริ่มกันเลย
โอ้พระเจ้า
เอ่อเอ่อพ่อเกิดเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พ่อมีความรักกับคนที่พ่อเจอใน Fortnite เมื่อวานน่ะ
เออเออโอเคแล้ว แล้วไงต่ออะ
และเขาเพิ่งบอกพ่อ
ท่านอิรุมะครับ สั่งผมได้ทุกอย่างเลยนะครับ
อ่ะเออ แต่ตอนนี้ผมยังไม่อยากสั่งอะไร คุณอิรุมะที่ช่วยชีวิตฉันเอาไว้ อยากขอบคุณจังเลย ถ้าได้ใกล้ชิดก็คงดี คุณอิรุม โอ๊ะมมีอะไรเหรอ
เปล่าครับแค่สัมผัสอะไรบางอย่างได้
น่ากลัว ปีศาจตนนั้น น่ากลัว น่ากลัว
ชอบกินไก่ทอดคู่กับน้ำอะไร ผมว่าน้ำเปล่าก็อร่อยนะครับ น้ำผลไม้ค่ะแน่นอนมันก็ต้องโค้กแม้แม้เจ้าพวกเด็กน้อย มันต้องน้ำแอปเปิลมัน อู้อย่าเป็นตัวอย่างไม่ดีสิคะ ขอโทษจ้ะ
ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ถ้าพวกเราเป็นคนคนเดียวกัน อะไรทำให้นายดูชั่วร้ายกว่าฉันล่ะ ปีศาจที่แท้จริงเกิดมาพร้อมความเจ็บปวดและความสูญเสียนายจำได้ดิเมื่อตอนฉันยังเด็กที่ Space Colony Ark ฉันมีรถไฟที่เป็นของเล่น ฮ่าฮ่ารถไฟละ และวันหนึ่งมันก็หายไป ปูนปูนไปไหนแล้วอะแค่นั้น แค่นั้นเองเหรอ นายหมายความว่าอย่างไง นั่นเป็นความหลังที่ทำให้นายเจ็บปวดอย่างนั้นเหรอ มันดูเศร้ามากขนาดนั้นเลยเหรอ พวก คือฉันต้องมาเห็นมาเรียตาย ฉันหมายถึงฉันเห็นเธอถูกยิงแล้วก็ตาย แล้วนายมาบอกฉันว่ารถไฟนายหายไปอย่างนั้นเหรอ นั่นคือทั้งหมด ทั้งหมดจริงๆเหรอ เอาจริงดิ ฉันมี ดี เอ็น เอ ของเอเลี่ยน คนที่สร้างฉันพยายามจะทำลายโลก และฉันก็ถูกกักขังเป็นเวลา ห้าสิบ ปี ฮะแล้วนายรู้สึกยังไงที่นายเสียรถไฟของเล่นไปล่ะ ฉันไม่เคยเสียรถไฟของเล่นฉันไป แต่ก็ถ้านายยังเสียมันไปอยู่ดีนายก็ยังชั่วร้ายอยู่ดี
เซนเซสุดยอดไปเลยหน้าไม่เดเข้าสนิทเลยนะ
เออก็นะ
เซนเซทำไมหน้าไม่เดสนิทเลยล่ะ อยู่กับฉันไปไปเต้นเหรอ
อันนี้
ใจนั่นน่ะสิเซนเซหนมนะหนมนะ
มิกาจะจะจะออกแล้วจะระเบิดแล้ว ข้างในของฉันน่าน่าอย่านะมิกา
หนมนะหนมนะเซนเซ
ไม่เอานมหน้าอ้า
ขอโทษค่ะเซนเซ